สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับผมเองบาวาที่พาพี่พาน้อง FC ทุกท่านอีกหนึ่งฟาร์มครับพี่น้องนะครับไร่อบอุ่นฟาร์มครับพี่น้องนะครับอยู่ทางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับมื้อนี้มีของดีราคาถูกครับพี่น้องทั้งงัวทองแล้วก็งัวเอฟครับพี่น้องรวมๆ10กว่าโตครับพี่น้องให้พี่น้องเฮาได้รับชมนำกันไผกำลังหางัวไปเลี้ยงอย่าพลาดชมคลิปนี้โดยเด็ดขาดครับพี่น้อง เบิ่งจนจบคลิปครับพี่น้องก่อนตัดสินใจก็ได้มื้อนี้ผมมาฮอดหน้าคอกหน้าฟาร์มเพิ่นแล้วมื้อนี้สิมาเปิดราคาแต่ละโตให้พี่น้องเฮาได้รับชมนำกันเดี๋ยวทักทายกับเจ้าของเพิ่นจังได๋ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร FC ลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานทุกท่านนะครับเนาะ
ครับ
นี่ไร่อบอุ่นฟาร์มมีงัวทองกับงัวเอฟนะครับมาฝากพี่น้องนะครับมามีใบมีหลอดทุกตัวแล้วก็มีของฝากของแถมพี่น้องนำเด้อครับก็มีอาหารหนึ่งถุงแล้วก็ข้าวโพดบดแล้วก็ไอ้เกลือแร่นะครับเนาะ
ครับผมเอาแบ่งพี่แบ่งน้องไปเนาะ
ครับผม
นะผู้ใดไปก่อนก็อย่าลืมท่วงเอาของแถมนะเพิ่นที่ตั้งของฟาร์มนี่อยู่บ้านไหนก็ครับ
อยู่บ้านหัวเรือครับตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เด้ครับ
0959902838 ครับ
เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นี่เบอร์เดียวกันเลยนะครับเนาะ
เบอร์เดียวกันครับผม
คันอยากติดต่อทาง Facebook เลยบัดที่นี่
ไร่อบอุ่นฟาร์มครับ
ไร่อบอุ่นฟาร์มครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับมื้อนี้บ่เว้าหลายอย่างพี่น้องนะครับแดดกับสีจะจัดแน่ทั้งไปครับพี่น้อง
แดดเนาะ แดดครับอาจารย์
ฮ้อนทั้งน้อยเลยครับผมอันนี้ถ่ายทำช่วงเวลานะครับสิเที่ยงแล้ว5 โมงกว่าครับพี่น้องมาเบิ่งแม่ที่แรกเนาะนะครับออกสไตล์ลูกกระทบใส่ใหญ่เลยนะครับสูง150หอดอยู่นะครับเนาะ
ครับผม150บวกครับอาจารย์
ประมาณ150บวกนะครับท้องพอได้อยู่ครับ
ท้องเคฟ31ครับ
จักเดือนแล้วครับในท้องนะ
3 เดือนกว่าครับอาจารย์
3 เดือนกว่าๆนะครับผมใบหลอดครบแล้วพี่น้อง
ครับผม ครบครับผม
นะครับผมเอานะครับอาจจะบ่ได้เบิ้งนะครับแต่ผมให้เบิ้งในปึ่งเพราะว่างัวหลายโตครับมื้อนี้นะครับผมมีครบ
ครับครับครับมีครบครับ
เอาถ้าบอกว่าพอใดนี่คือเอกสารครบเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผมเราก็รับประกันตัวทองให้ทุกโตนะครับให้พี่น้องเข้าได้มั่นใจแม่ที่แรกนะครับผมลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สองในท้องครับอาจารย์
2ค่าทอง150บวกสไตล์ลูกกระทบแดงโบดนะครับแม่นี่หลายไปไหนครับเปิดไว้
ไอ้65,000 บาทครับแม่นี่
65,000นะครับเอาแม่นี่เปิดไว้
65,000 บาท
65,000 บาทด้วยครับพี่น้องประกันให้พี่ให้น้องเข้าจักเดือนก่อนครับ
3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่าๆครับพี่น้องเอาแม่แรกผ่านไปไผมักสไตล์ลูกกระทบล่ำใหญ่ล่ำเย่าปานรถไฟพี่น้อง
เชื่องครับเชื่องทุกตัวครับอาจารย์
เอาเชื่องทุกตัวแม่ที่2นะครับแม่นี่ก็ท้องคือกันนะครับแดงโบด150ถึง155เนาะ
ครับผม
ตัวนี้ลูกที่ได้ค่าทองครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่2ค่าทองพอได้ครับได้ทองมัน
ท้องพ่อโรโจ้ครับ VL โรโจ้
VL Rojo นะครับผมวิสกี้นะครับ
ครับผม
VL Rojo วิสกี้6/122นะครับพี่น้องของวิไลฟาร์มตรวจทองประกันให้ตัวนี้เป็นลูกผสมบรามันออกทรงไทยใหญ่หูสั่นนะครับไผมักสวยๆแบบนี้ประกันทองให้พร้อม150ถึง155ว่าที่ประกันให้ครับพี่น้องแม่นี่ชีดลางกะดีตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ
ครับผม บ่มีครับรับประกันตำหนิครับ
ว่าประกันบ่มีตำหนิจังหม่องเนาะครับเนาะเอาตัวนี้โอ้ครับพี่น้องนะครับให้เบิ่ง
ครับผม
ใหญ่ยาวครับพี่น้องนะครับ เบิ้ง
ครับผม
นะครับ ขอขาเล็บดีนะครับ หลายไปไหนครับ มองเปิดแม่นี่
เปิดไว้ 59,000 บาทครับ
59ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับผม
ทอง VL Lojo นะครับผมนะครับผมของวิไลฟาร์มนะครับ แม่ที่แรกกระทองก็พอได้ก็ครับ แม่แรก
KF31 ครับผม
KF31 ครับพี่น้องนะครับ เด็ดๆสองตัวผ่านไปยกคู่ไปแหงงามครับพี่น้องนะครับ 50,000กว่าๆเลยง้อใส่ง่ายขนาดนี้นะครับเอาแบบเดียวแบบใดครับปื้มไม่แนะนำเลยครับพี่น้องมาเอาง้อทองไปเลี้ยง
เปิดเอาใจพี่น้องครับมื้อนี้
นะครับ แบ่งกันไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
นะครับผมแบ่งกันไปเลี้ยงนะครับที่ไร่อบอุ่นฟาร์มเลยครับพี่น้องนะครับสนใจก็โทรมาเลย 095 990 2838เนาะครับเนาะนะครับเอาตัวต่อไปตัวที่
283
3 ตัวนี้กับแม่ท้องคือกันโอ้พี่น้องแม่นี่ย่ำเง่าเด้อพี่น้องนะครับใหญ่เง่าหูสั่นจักเดือนแล้วในท้องเพิ่น
ท้อง 6 เดือนครับ
ประกันท้องให้6 เดือนเชื่องเชื่องเลยพี่น้อง
ท้องกับอเมริกา 779
อเมริกา 779 หัวนมซีหัวงามๆครับพี่น้องผมให้เบิ้งนะครับต้นโตนะครับ
อ้วนกินเก่งครับแม่นี่กินเก่งครับอาจารย์
ครับพี่น้อง มักแต่ว่าที่มักแม่นี่นะครับผม
ไปลูกไปเดินไป
เอา ใหญ่เง่าสวยๆแบบนี้นะครับติดท้องแล้วก็ท้องแก่พร้อมเนาะประกันให้จักเดือนครับ
6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนกว่าครับพี่น้องลูกที่ไหนค่าท้องครับบัดนี้
ลูกที่สองครับผม
สองค่าท้อง หัวนมซีหัวงามเด้อพี่น้องนะครับแม่นี่นมสวยครับพี่น้องตัวนี้นะครับนมเต้าสวยนะครับผมเอาเต้าสวยเชื่องเชื่องเลยพี่น้องแม่นี่นะครับเอาหัวหางกับเง่าลามดีนะครับตำหนิบ่มีจักหมองนะครับแม่ที่3ไผกำลังหาแม่ท้องไปเลี้ยงท้องแก่ๆว่าที่แนะนำอีกหนึ่งแม่ตัวที่3นี่หลายไปไหนครับผม
เปิดไว้ 59,000 บาทครับ
59ราคานี่ให้พี่น้องมาต่อเอาอีกเด้อครับพี่น้องเรื่องรถส่งเนี่ยบัดที่นี่
ส่งทั่วภาคอีสานครับอาจารย์
เอาส่งฟรีหรือว่าคิดตามระยะทาง
ส่งฟรีครับผมตามระยะทางอ่ะล่ะ แต่ว่าก็กันภาคอีสานกันได้ราคากันกับก็คุยกันได้ครับเรื่อง
เอาครับ ครับผม
ครับ
เอาบ่มีปัญหาเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผมเอาสามแม่ผ่านไปครับพี่น้องสวยๆเลยนะครับสามตัวผ่านไปครับพี่น้องนะครับผมของดีนะครับที่ได้อบอุ่นฟาร์มรุ่นโดนมาหาเพิ่นเทียนะครับเพิ่นเก็บแต่ของดีสต็อกไว้ถือว่าราคานี่เป็นราคาแบ่งกันไปเลี้ยงโดยแท้จริงนะพี่น้องนะครับต่อไปนะครับแม่ท้องกันเนาะ
ท้องครับผม
ตัวนี้จักเดือนแล้วในท้อง
ตัวนี้ท้อง6 เดือนกว่าครับอาจารย์อเมริกา 779ครับ
6เดือนกว่าๆ นะครับอเมริกา 779ใบหลอดครบเลยครับพี่น้องอเมริกา 779 ของกามปูฟาร์มนะครับเอกสารครบครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็สีแดงฮอดเนี่ยนะครับแต่ว่าเอกสารบ่ว่าที่การันตีให้มีครบทุกตัวแล้วก็ตัวท้องใบหลอดครบบ่มีว่าเอาจากตัวครับพี่น้องอยู่นี่ตัวท้องอัลตราซาวด์ชัดเจนแม่นี่ก็มี150ด้วยครับพี่น้องประกันให้ลูกที่ใดค่าท้องครับ
สองครับผม
สองค่าท้องอู้แม่นี่ก็งามคือกันครับพี่น้องนะครับผมเอากับแม่ที่3ผมว่าเอาไปคู่กันแห้งคุ้มครับพี่น้องสำหรับผู้มักสไตล์บ่ได้นะครับสูงใหญ่แต่ว่าได้หนาได้ลึกได้เง่านะครับผมผู้หางผมบอกเลยว่าลากพื้นครับผมไผมักเสน่ห์งัวนะครับหางลามสวยๆครับพี่น้องแม่นี่ประกันท้องให้
6 เดือนกว่าครับ6
6 เดือนนะครับเนาะ
เดือนกว่า
6 เดือนกว่าๆนะครับ
ครับผม
หลายไปไหนครับเปิดไว้
เปิดไว้ 67,000ครับผม
60,000กับอีก 7,000 บาทนะครับผมตัวนี้ นะครับการให้ลูกของวันเด็ดแน่นอนแดงโบดแบบนี้
โบดครับโบดเต็มๆ
เรื่องโครงสร้างกระดูกเนื้อหนังมาดีนะครับผมเอาต่อไปนะครับผมตัวนี้เป็น
อันนี้เป็นแม่สาวครับอาจารย์
แม่สาวบ้านได้ทับเนาะ
พร้อมผสม ครับ
หัวโลนธรรมชาติเครื่อง
มีคลิปตรวจครรภ์ในเบิ้งครับว่าระบบสืบพันธุ์พร้อมครับ
ระบบสืบพันธุ์พร้อม
ครับผมงัว 2 ปีกว่า
แม่นี่ก็ รอฮอด150บ่ครับ
150กว่าครับ
150 บวกนะครับ
50บวกครับผม
เอาเป็นเครื่องอมดำแดงครับพี่น้องนะครับเป็นแม่สาวเครื่องอมดำแดงพันธุกรรมตัวนี้หัวโลนธรรมชาติเลยครับพี่น้องหัวโลน
เจ้าของคนว่าลูกฮุตตันครับผมซื้อมา
เอานะครับหัวโล้นธรรมชาตินะครับผมเอาตัวนี้สำหรับผู้ สนใจนะครับผมหัวโล้นธรรมชาติแม่สาว150บวกนะครับผมหัวหางลามลึกดี อันนี้คือหัวโล้นธรรมชาติด้วยครับพี่น้องบ่ได้ขุดเขานะครับบ่มีเขาตั้งแต่กำเนิดตัวนี้ก็นากาจิผู้อยากเอาไปทับเอาก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาหลายไปไหนครับบาทที่นี่มองเปิด
เปิดไว้ 43,000 ครับ
40,000 กับอีก 3,000 บาทครับพี่น้องนะครับผมราคาแม่สาวบ่ทันได้ทับครับพี่น้องระบบสืบพันธุ์ดีการตรวจนะครับมีคลิปหมอตรวจระบบสืบพันธุ์ก่อนเขาคอเขาฟ้ามานะครับโมเมนแม่ห้างนะครับตัวนี้เป็นงวดสาวด้วยครับย้ำอีกรอบนึงนะครับให้พี่น้องเอาไปทับเอาสไตล์สูงใหญ่ขนาดนี้150นะครับระบบต่างๆตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับเอาต่อไปเป็นแม่ลูกป่ะครับหรือเอาแม่สาว
เอาแม่สาวไปก่อนกันเลยครับอาจารย์
เอาแม่สาวงัว F เนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับสาวหน่อยแต่ละตัว F1 หมดป่ะครับนี่
F1 ครับ
F1 มาเบิ้ง
อันนี้ลูกกาเลตครับอาจารย์
ลูกกาเลต KF68 ขุดเขาเรียบร้อย
ครับผม
ฮอด10 เดือนไหมครับอายุ
7 เดือนกว่าๆ
7 เดือนกว่าๆ130ฮอดว่าส่วนสูง
130ครับ
130นะครับผมตัวนี้เป็น งัว F แม่สาวเด้อครับพี่น้องลูกกาเลต KF68 เดี๋ยวผมขึ้นไม้เลขให้ทุกตัวละพี่น้องพี่น้องเบิ้งแล้วผมขึ้นไม้เลขให้นะครับผมหลายไปได้ครับ F1
เปิดไว้ที่ 39,000 ครับ
30,000กับอีก 9,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับลูกสาวกาเลต KF68 นะครับผมเอาตัวต่อไป ตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับ
ลูกสาว CY133 ครับ
CY133 อายุ
6 ถึง 7 เดือนครับ
6 ถึง 7 เดือนครับพี่น้องนะครับเบิ้ง ต้นโตหน้าตาของเพิ่นนะครับ เอาหลังก็ดี นะครับเครื่องโบดหัวหางลามลึกดีส่วนสูงกะ เฉียด130ครับ128บวกนะครับผมถึง130เปิดไว้หลายปานใดครับผม
เปิดไว้ 38,500 ครับ
38,500ครับพี่น้องเอาตัวพุ่นลูกพอได้ก็ครับ
ลูกกาเล็ดครับ
กาเลต68ตัวนี้ลูก
CY133
CY133 นะครับผู้สนใจก็ทักทายมาได้
ครับผม ครับ
ต่อไปนะครับเอาตัวนี้ครับพี่น้องหนาลึกกระดูกง่ายขึ้นกันนะครับ
อันนี้ลูก CY096 ครับอาจารย์
ลูกสาว CY096 ครับ งามครับพี่น้องลูก CY096 นะครับผมหนังหนาซายใหญ่ นะครับแม่นี่กระดูกใหญ่ดีครับพี่น้องลึกๆเลยลูกสาวพอได้ครับ
สาว CY096 ครับผม
นะครับผมเอาจักเดือนก็ครับบาทที่นี่
9 ถึง 10 เดือนครับ
9 ถึง 10 เดือนครับพี่น้อง F1 ทรงจดเรียบร้อยนะครับคุดเขาให้นะครับหนาๆลึกๆเลยตัวนี้ผมว่ามี130ครับส่วนสูง
132 บวก
132 บวกเนาะ
ครับผม
นะครับตัวนี้โครงสร้างดีครับพี่น้อง หลายไปไหนครับเปิดไว้
เปิดไว้49,000ครับอาจารย์
40,000กับอีก9,000นะครับผม
ลูกสิไว้เปิดให้ถูกๆเลยครับมื้อนี้
กับโครงสร้างแบบนี้ครับพี่น้องกับเนื้อหนังดีๆแบบนี้ ผมว่าเกรดแม่บอกนี่ผมว่าเด็ดแน่นอนนอกก็ดีเส้นหลังก็ตรงนะครับ
เชื่อง
เบิ้งพี่น้องนะครับเชื่องๆนะครับ
ครับ
เบิ้งขอขาหลังเพิ่นดี 40,000เท่าไหร่ครับ
49,000ครับผม
49,000ต่อรองได้ครับลูกสาว CY096 ด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจนะครับอยากจะได้แม่สาวสวยๆไปเลี้ยง F1 ต่อไปนะครับผมลูกสาวพอแล้วตัวนี้ F1 ลูกสาวของเจ้าโน่ครับพี่น้องนะครับผมจากโมเรโนนะครับผม นะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับผมเป็น งัวนำเข่าครับพี่น้องนะครับ มิสคาเล่112/7แม่ของเพิ่นครับพอเป็น V8380/6ด้วยครับพี่น้องสายพันธุกรรมของ เจ้าโน่ครับพี่น้อง นะครับจักเดือนแล้วครับอายุตัวนี้
6 เดือนครับ
6 เดือนกว่าๆเนาะ
ครับผม
นะครับ6 เดือนกว่าๆเปิดไว้หลายปานใดครับผม
เปิดไว้ 37,500 ครับ
37,500ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผมต่อรองได้ทุกตัวครับอาจารย์
นะครับผมเอา เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ลูกครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นไล่ลูกขึ้นมาอีกรอบนึงครับลูกไปพุ่นแล้ว
ลูกไปพุ่นแล้ว
นะครับผมสวยๆครับพี่น้อง CY096 กาเด็ดครับพี่น้องเอาตัวนี้ CY133 นี่ก็สุดยอดนะครับผม
ลูกไป
สายพันธุกรรมไผมักงัวสาว อยากจะเริ่มเฮ็ดฟาร์มนะครับเอาไปฝึกเลี้ยงดูแลนะครับพัฒนาพันธุกรรมเอาสวยๆแบบนี้นะครับผมพันธุกรรม CY096 บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องนะครับผมเอาต่อไปเบิ้งแม่ลูกนะครับกับลูกสาวเพิ่นนะครับลูกพ่อใดครับนี่
ลูกช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลต UN 417ใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องกับแม่เพิ่นกับ145บวกลูกที่ใดครับอยู่นำแม่นี่
ลูกที่2หรือ3นี่แหละครับอาจารย์ไม่แน่ใจ
นะครับเบิ้งจากทุ่งกันอาจจะลูกที่2เหรอพี่น้อง
ครับ
นะครับลูกที่2ลูกกับประมาณกี่เดือนครับ
ลูก3 เดือนครับ
ลูกประมาณ3 เดือนเนาะ
ครับผม
ลูกเพิ่นประมาณ3 เดือนนะครับเฮ็ดเขาเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
เอานะครับผมแม่ทับอีกไปครับ
แม่มันขึ้นเราทับบ่ทันอาจารย์
ครับผมหลายไปได้ครับเปิดไว้คู่นี้
เปิดไว้74,000ครับ
70,000กับอีก 4,000 บาทครับพี่น้องชมตัวจริงได้บ้านใดก็ครับ
บ้านหัวเรือตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมเอาสนใจทักทายมาได้นะครับที่ไร่อบอุ่นฟาร์มนะครับพี่น้องนะครับโทรมาเบอร์ใดก็ครับ
0959902838 ครับ
เบอร์ไล่เบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ
เบอร์ไล่เบอร์เดียวกัน
เฟซบุ๊กล่ะครับผม
Facebook ไร่อบอุ่นฟาร์มเลยครับ
เอานะครับผมไร่อบอุ่นฟาร์มแล้วผมขึ้นไล่ครับนะครับเบื้องตามหมายเลขด้วยพี่น้องผมขึ้นหมายเลขให้เรียบร้อยแต่ละตัวสนใจตัวใดก็ทักทายมาได้ทุกตัวนะครับผมราคาเพิ่นว่าในภาคอีสานอาจจะส่งให้ได้ฟรีที่เหลือคุยรายละเอียดกันเบิ้งมักแม่ลูกหรือแม่ท้องต้นคลิปมิตรเด็ดๆครับพี่น้องหรืองัวสาวงัวเอฟแบบนี้นะครับมีหลากหลายให้เลือกมาชมฮอตฟาร์มนี่แฮงมีอีกหลายตัวนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่ไร่อบอุ่นฟาร์มนะครับผมของดีมีคุณภาพนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มพาพี่พาน้องเข้ามาเปิดตัวมาเห็นตัวจริงแล้วบ่ผิดหวังแน่นอนครับงัวเพิ่นแต่ละตัว นะครับ เอกสารใบหลอดครบ ตรวจท้อง มีคลิปอัลตราซาวด์ให้เด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่ไร่อบอุ่นฟาร์มนะครับผม เจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ ทักหาเพิ่นได้นะครับ พี่หยังก่อครับ
ต้อยครับ
พี่ต้อยเด้อครับพี่น้อง ตามเบอร์โทรแอดไลน์มาได้ สำหรับมื้อนี้จากลาพี่น้องไปส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ